ที่ร้องเพลงธีมเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ね、本日はあの、まあ、実際にですね、舞台に上がって未来への曲を
อืม
はい。
歌っていただきまして、まあ、どのようなご感想でしょうか。
ให้โคโคโรคุณตอบก่อนละกันครับ
心さんお先にどうぞ。
はい。うーん。今回、ヌニュさんと、えーご一緒できて、そして、まあ、僕としては、去年に引き続き歌わせていただくことができて、本当に光栄な気持ちでいっぱいでしたし、ステージで歌って、なんかすごい、今年も日本博が始まったんだなっていうのをすごく感じました。
ค่ะก็คือในปีนี้นะคะก็คือเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาร่วมร้องเพลงนะคะมิไรเอนะคะกับทางน้อง
อืม
NuNew ด้วยนะคะก็คือต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะคะที่โคโคโรซังก็คือเข้ามาร่วมจอยในอีเวนต์นี้นะคะก็มีความรู้สึกปลื้มปริ่มแล้วก็ดีใจเป็นอย่างสูงเลยนะคะแล้วก็สำหรับอีเวนต์นี้นะคะ NIPPONHAKU นะคะก็คือเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากในการเข้าร่วมครั้งนี้ค่ะภาคภูมิใจมากเลยค่ะ
อืมครับ
สำหรับคุณนิว
ครับผมก็ดีใจมากเลยที่อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ร่วมงานกับทาง NIPPONHAKUBANGKOK ครับก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ดีมากๆส่วนตัวผมชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยแล้วก็ไปญี่ปุ่นบ่อยมากไปจัดแฟนมีตไปจัดคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็ใกล้จะไปอีกแล้วด้วยครับและนี่ก็เป็นครั้งแรกไม่ไม่ใช่ครั้งแรกสินี่เป็นครั้งที่สองที่ได้เจอโคโคโรครับ
โคโรซังとお会いするのは
ก่อนหน้านี้เราเคยเจอกันเมื่อนานมาแล้ว เราเคยได้ถ่ายคอนเทนต์ร่วมกันแต่ครั้งนี้เราร่วมงานกันจริงจังครั้งแรกได้ร้องเพลงด้วยกัน
今回ですね本格的な
ได้ฟังเขาร้อง ภาษาไทยแล้วเราก็ได้ให้โคโคโรคุงสอนภาษาญี่ปุ่นเราด้วยครับ
ตอนที่รู้ว่าจะได้ทำงานด้วยกันตกใจไหมคะหรือแบบรู้สึกยังไงบ้าง
日本語もですね教えてもらいました。
โหก็แบบดีใจครับดีใจที่เหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบเชื่อมสัมพันธ์ได้อย่างนี้ดีไหมครับเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับโคโคโรคุงด้วยคือเก่งอ่ะเก่งมากเลยครับร้องเพลงเพราะมากๆเลย
とても心上手ですね。
อ่า
ถ่อมตัวนิดหน่อยค่ะ NuNew ก็เก่งเหมือนกันค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
กับคุณโคโคโนะนะคะ กับการร่วมงานกับ NuNew เนอะและได้แบบว่ามีเนื้อร้องเป็นภาษาไทยด้วยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ได้สอนภาษาญี่ปุ่นอะไร NuNew บ้างไหม
次は心さんに対してですね、あの今回ですね、一緒にあの NuNew さんと、まあ、歌って、その他ですね、タイ語のあの曲もあって、まあ、日本語のあの、まあ、その教え方ですね、どんなふうに NuNew さんに教えたのか、まあ、その感想を教えていただきたいと思います。
はい。はい。はい。まず僕自身、そのにせんにじゅうにねんから、えー、タイでの活動を始めまして、もうにねんが経つんですけども、こうしてヌニュさんと、まあ、タイ語と日本語で楽曲、未来を描いてという楽曲を <clears throat> 歌わせていただけたのは <clears throat> 本当に嬉しかったですし、ヌニュさんには、あのそのレコーディングの時にもう一緒にここどうやるのみたいな教えてもらったり、僕が歌わない NuNew さんのパートまで教えてもらったりして、本当にあのレコーディングから撮影からたくさんあの楽しみながらさせていただきました。
ค่ะก็คือสำหรับทางโคโกโระนะคะก็ได้เข้ามาเอ่อทำกิจกรรมนะคะโปรโมทในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะตอนนี้ก็คือเป็นระยะเวลา สอง ปีมาแล้วนะคะอ่าในครั้งนี้นะคะได้ร่วมร้องเพลงกับทางน้อง NuNew ด้วยนะคะทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งญี่ปุ่นมีเนื้อร้องทั้งสองภาษานะคะก็มีความรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะก็คือได้ร่วมร้องเพลงด้วยกันนะคะก็ในขณะที่มีการบันทึกเสียงในห้องอัดก็เหมือนกันนะคะบาง part ที่มันเป็นเอ่อเนื้อร้องที่เขาไม่ต้องร้องค่ะแต่ว่าทางน้อง NuNew ต้องร้องเนี่ยทาง NuNew ก็ช่วยนะคะแบบว่าชี้แจงหรือว่าอธิบายให้ฟังว่าเออตอนนี้มีความหมายว่าอย่างไรนะคะก็ทำให้สามารถเอ่อร้องร่วมกันได้อย่างราบรื่นนะคะก็มีความดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ร่วมงานกัน
ครับ
มีแลกกันแบบสอนภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นกันไหม
お互いにですね、タイ語、日本語のあのそのまあ教えたり、習ってもらったりしていますでしょうか？
อืม
そうですね。
วันนั้นเราสอนวันอัดวันนั้นนะผมวันที่อัดเสียงเราผมมาสอนคำว่า เก๋มาก
เออ
ให้โคโคโรคุงพูดครับ
ให้โกโกโร
เก๋
เก่ง
พูดหน่อย
มาก という言葉を教えましたね。はい。
มาก
เก๋
ถ้าพูดถ้าพูดเก๋มากเออต้อง
inner ไง inner ยังไง
そのあの
ทำท่ายังไงด้วย
お気持ちもですね、隠しながらเก๋มาก
เก๋มากเออมันท่ายังไงดีล่ะครับ
เก่งมาก
どんなポストが
<laughs> เก๋แบบ
いいのかな。
inner
เก๋มาก
เออ
指さして、
โกโกโรโกโกโรต้องสู้หน่อย
指さして。
เก่งมาก
<laughs> เก๋เออ
เก่ง
ใครมันจะคล้ายๆอีกคำหนึ่งไม่แก่ <laughs> เก๋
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 เอาเก๋กับ
เก๋
เก๋เก๋
แก่แล้วก็แก่
เก๋ คล้ายๆกันครับ
今日ステージ終わった降りた後にゲーマーって言っちゃいました。
อ๋อคือเขารู้สึกว่าพอได้โชว์บนเวทีค่ะแล้วเดินลงมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเก๋มากเลย
วันนั้นวันนั้นโคโคโรคุงสอนคำว่าอะไรผมนะครับผมก็ลืม
で、あの先日、心さんから教えてもらった日本語は何ですかね？
あー、厳しいって。
คิบิชิเตะ
厳しいって言いましたね。
はい。
แปลว่ายากใช่ไหมครับ
いや、いや、
ยากอ่ะ
難しいっていうことですね。
難しい。
อ่ะ
แปลว่า
ค่ะ
แล้วนิวลองสิ
อืม
最近のこと。
คิบิชิเตะยากอ่ะ
เออ
ประมาณนี้ครับ <laughs>
แล้วเดี๋ยวแบบว่า NuNew จะมีแบบว่าไปญี่ปุ่นด้วยอยากให้ทางโกโกโรสอนภาษาเป็นคำอะไรเป็นพิเศษไหมอ่า
またですね、NuNewさん、あの日本へ行く予定もあって、
เออให้เอาเอาตัวรอด
日本への
โอ้
ได้
その日本語をその時何を覚えたらいいでしょうか。
โอ้ย
次回の日本への旅行に関して。
น่าจะต้อง น่าจะต้องถามโคโคโรคุงมากกว่าครับว่าช่วงนี้คนญี่ปุ่นที่ที่ญี่ปุ่นมีแบบคำไหนประโยคไหนที่เขา
最近ですね、あの日本で
อ่
流行ってる
ฮิตพูดกันบ้างไหม
า
言葉は何でしょう？
えー、ยากมาก
ยาก
ยากมาก
ยากมาก
ยิบิจิเต
でも、あの、流行ってるとかではなくて、ありがとうとか、
อ่าก็อาจจะไม่ต้องเอาเอาเป็นคำที่แบบเอ่อนิยมก็ได้ค่ะเป็นคำทั่วไปอย่างเช่นขอบคุณนะคะ
好きですとか、
อ
อาริกาโตหรือืว่าแบบชอบ
มครับ
ชอบとかっていうのは言ってあげると
อ่าก็คือพูดคำคำกล่าวเหล่านั้นนะคะก็คนญี่ปุ่นเหล่านั้นก็เขาก็จะดีใจที่เราสามารถพูดได้เป็นภาษาญี่ปุ่น
嬉しい。
อ๋อ
อ่า
ありがとうございます
อ่าและที่สำคัญก็คือ NuNew เป็นคนแบบชอบอาหารญี่ปุ่นด้วยเออให้ทางโกโปรแนะนำหน่อยไหมไปถึงจะได้สั่งได้
ใช่ครับ อืม
ヌニュさんはですね、あの和食も大好きで、
うん。
どんな和食
จริง
にあのした方がいいとか、あのおすすめの和食ありますでしょうか？
やっぱり寿司じゃないですか。
ก็น่าจะเป็นซูชิไหมคะ
ชอบไหมครับ
ซูชิชอบครับ
ชอบครับ
大好きです
ชอบซูช
寿司は美味しい。
ิ มีอะไรอีกนะซูชิ
焼肉とかも。
อ่าพวกยากินิคุนะคะเนื้อย่าง
ยากินิคุด้วยแล้วก็ทงคัตสึด้วย
とんかつ。
とんかつ美味しいですね。
うん。ええ
เยอะแยะเลย
たくさんです。
สำเนียงน้องเป็นยังไงบ้างคะสำเนียง NuNew เป็นยังไงบ้าง
ヌニの日本語の発音はいかがでしょうか？
ー、เก่งมากครับ
ให้เลย
เก่งมากครับเก่งมากค่ะ
ありがとうございます
สุดยอด
อ่ะ
สุดยอด
อยากให้ฝากงานมา แล้วก็ฝากฟังเพลงด้วย
最後になりますけれども、この日本博のイベントにですね、あの、まあ、参加するような、その、はい、
はい。
で、あと、その、まあ、一緒に歌った未来への曲への、その、まあ、作品に対して、まあ、ファンの皆さんにお伝えください。
はい。はい。まあ、今回の、まあ、日本博というイベントは、まあ、日本の魅力すべてが詰まったようなものになってまして、えー、日本の文化、食、観光とか、まあ、アニメとか、本当にすべてを知ることができる場所だと思いますので、ぜひ皆さんにはお越しいただきたいです。
ค่ะก็คือทางโกโกโร่นะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านเลยนะคะมาเที่ยวนะคะชมในงานนิปปอนฮากุนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะก็คือจะได้รู้จักกับเสน่ห์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมนะคะอาหารการกินการท่องเที่ยวนะคะรวมถึงแอนิเมชันของประเทศญี่ปุ่นนะคะรวมไว้หมดแล้วนะคะในอีเวนต์นี้นะคะก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะคะ
そして、แล้วก็
แล้วก็
ก็
<laughs> そして、あのまあ、今回一緒に歌わせていただいた未来を描いてという楽曲も、本当にタイと日本をつなぐ、えー、本当に夢に向かってという思いが描かれた内容にもなっていますので、これからも、えー、そういった思いを乗せて歌わせていただいたので、ぜひ、あのー、たくさん聴いてくれると嬉しい。
แล้วก็ในส่วนของผลงานเพลงนะคะมิไรเอะไกเอะนะคะที่ร่วมร้องกับทางน้อง NuNew นะคะก็อยากจะฝากให้แฟนเพลงนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะไปร่วมรับฟังด้วยกันนะคะเพราะว่าความหมายของเพลงค่ะเป็นความหมายที่ดีมากเนื่องจากหมาย ความถึงการมุ่งหวังนะคะแล้วก็การมีความฝันไปสู่อนาคตที่ดีนะคะ ซึ่งตัว Kokoro เองนะคะก็จะใช้ความคิดนะคะ แล้วก็ใช้ความมุ่งหวัง ในการดำเนินชีวิตแล้วก็จะร้องเพลงนะคะให้ดียิ่งขึ้นนะคะเป็นความรู้สึกนะคะที่จะใช้ความหมายของเพลงในการทำงานต่อไปในอนาคตค่ะありがとうございます。
ฝากหน่อย
ありがとうございます
<laughs>
ครับผมสำหรับผมก็ ขอฝากเอ่องาน NIPPONHAKUBANGKOK สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ งานนี้ก็เป็นงานที่เหมือนรวบรวมเอา แทบจะทุกอย่างของญี่ปุ่นเลยมาไว้ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเที่ยวเรื่องอาหาร เรื่องวัฒนธรรมบ้านเขาหรือว่าเรื่องการศึกษาการสอบชิงทุนก็มีด้วยครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าเป็นงานที่แบบ เข้าถึงง่ายมากๆ แล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยสำหรับใครที่สายประเทศญี่ปุ่นนี่ต้องมาเลยครับ บอกเลยว่าถูกใจผมด้วยเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆ แล้วก็ไปค่อนข้างบ่อยด้วย แล้วก็ แบบชื่นชอบอาหารแล้วก็การ์ตูนที่ญี่ปุ่นมากๆเลยครับ ใช่ครับ ยังไงก็ฝากงาน NIPPONHAKUBANGKOK สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากเพลงวาดฝันเวอร์ชันที่ NuNew ได้ร้องร่วมกับ Kokoro ด้วยนะครับ ก็เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆ แล้วก็เป็นการร้องผสมผสานระหว่างภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นครับ ใช่มีสลับกันร้องด้วย แล้วก็เมโลดี้เพราะมากๆ ขอฝากให้ไปฟังด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ありがとうございます。